สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาแนะนำ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ เชื่อว่าหลายๆท่านมีวิธีดูแลสุขภาพที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดังนั้น สุขภาพจึงเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ดังคำกล่าวที่ว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ วันนี้จะมาแนะนำ 10 ประโยชน์ของอะโวคาโด ที่คุณอาจยังไม่รู้มาก่อน อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่นิยมรับประทานกันมากในแถบยุโรปและอเมริกา เป็นที่นิยมมากในหมู่คนรักสุขภาพทั่วโลก เพราะมีสารอาหารและวิตามิน แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่มาก ถึงแม้อะโวคาโดจะเป็นผลไม้ที่มีไขมันสะสมอยู่จำนวนมาก แต่นั่นก็เป็นไขมันที่ดี มีไฟเบอร์สูง แต่สำหรับบางคนแล้ว กลับไม่ชอบรับประทานอะโวคาโด เพราะเป็นผลไม้ที่ไม่มีรสหวาน และมีไขมันสูง ผลไม้ชนิดนี้จึงถูกมองข้ามไป วันนี้จะมาแชร์ 10 ประโยชน์ของอะโวคาโด ผลไม้ขวัญใจของคนรักสุขภาพค่ะ 1. มีสารต้านอนุมูลอิสระ อะโวคาโดมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวช่วยป้องกันเซลล์ต่างๆภายในร่างกาย ไม่ให้ถูกทำลาย และเป็นผลไม้ที่สามารถช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยได้ดี 2. บำรุงผิวและเส้นผม อะโวคาโดมีไขมันดีที่สามารถสกัดออกมาเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมและผิวพรรณได้ โดยมีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื่น แก่เส้นผมและผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีผิวแห้ง ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของคุณมีผิวพรรณที่ชุ่มชื่น เปล่งปลั่ง มีชีวิตชีวาได้ 3. ช่วยลดน้ำหนัก การทานอะโวคาโด จึงเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียว เนื่องจากอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง แต่มีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลปริมาณที่ต่ำ รวมทั้งกรดโอเลอิกที่ช่วยกระตุ้นสมองให้อิ่มเร็ว ไม่หิวบ่อย และช่วยลดไขมันไม่ดีในเลือดลงได้ จึงส่งผลให้น้ำหนักตัวลดลงด้วยค่ะ 4. ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เนื่องจากอะโวคาโดเป็นแหล่งที่รวบรวมไขมันดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเอาไว้ หากรับประทานอะโวคาโดอย่างเป็นประจำ ก็จะช่วยลดไขมันที่ไม่ดีและคอเลสเตอรอลในเลือด ซึ่งช่วยให้ไม่เกิดไขมันสะสมในเส้นเลือด สาเหตุที่ทำให้เกิดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจและหัวใจตีบ ทำให้เกิดการกระตุ้นให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. มีโปรตีนสูงช่วยในการขับถ่าย ด้วยคุณสมบัติที่อะโวคาโดมีโปรตีนอยู่มาก โดยอะโวคาโดเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย มีเส้นใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่ายได้ดี จึงไม่ทำให้ท้องผูก 6. ลดน้ำตาล อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ จึงถูกนำไปใช้ในทางการแพทย์ กับผู้ป่วยเบาหวาน ด้วยการรับประทาน เพื่อช่วยควบคุมและลดน้ำตาลในเลือดได้ 7. ป้องกันโรคปากนกกระจอก และลดอาการเหน็บชา อะโวคาโดมีวิตามินบีที่ช่วยลดอาการอักเสบให้กับร่างกาย ทั้งภายในและภายนอก การทานอะโวคาโดเป็นประจำ จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคปากนกกระจอก หรือมีอาการเหน็บชาได้ค่ะ 8. บำรุงและรักษาดวงตา ในอะโวคาโดจะมีวิตามินเอที่ช่วยบำรุงสายตา ยังมีสารที่เรียกว่าลูทีน และซีแซนทีน มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพดวงตา ที่มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจก และโรคจุดรับภาพเสื่อม 9. ป้องกันหวัดและบำรุงฟัน ในอะโวคาโดยังมีวิตามินซีที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ไม่เจ็บป่วยเป็นหวัดได้ง่าย และยังช่วยลดอาการเลือดออกตามไรฟันด้วยเช่นกันค่ะ 10. คงความอ่อนเยาว์ ปัจจุบันอะโวคาโดถูกนำมาพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งของส่วนผสม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณมากมาย ส่วนหนึ่งนั้นคือ เรื่องของการลดริ้วรอยแห่งวัย เนื่องจากอะโวคาโดนั้นเป็นผลไม้ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาได้ดี จึงช่วยทำให้ดูอ่อนเยาว์ลงได้ ข้อควรระวังในการรับประทานอะโวคาโด อย่าทานเกินวันละ1ลูก เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง ไม่ควรรับประทานอะโวคาโดที่เป็นผลดิบ เนื่องจากมีสารแทนนินในปริมาณที่มาก และมีรสขม หากรับประทานเข้าไปในปริมาณที่มาก อาจจะทำให้เกิดปวดศีรษะได้ ดังนั้นจึงควรรับประทานผลสุกจะดีกว่า อาการแพ้จากการทานอะโวคาโด เรียกว่าการแพ้ลาเท็กซ์ทำให้เกิดอาการเช่น ลมพิษ ผื่นคัน ปวดท้อง อาเจียน หรืออาจอันตรายทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณมากค่ะ